สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mickyking Channel นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราก็จะมาต่อใน ศึกของฟุตบอลโลกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรอบ 8 ทีมนะครับ เราจะต้องมาเจอกับ IRELAND นะครับ ตอนนี้ดาวซัลโวก็จะเป็นเนย์มาร์ครับ ผู้นำแอสซิสต์ก็เป็นเอ็มบัปเป้ครับอยู่ที่ 7 ลูกนะครับ ครับเราก็ไปต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับ line up ของ IRELAND ครับ เจอกับเราที่มาในระบบ 3-4-3 ครับผม ทั้งสองทีมลงสู่สนามแล้วครับ นี่ครับนำทีมโดยประธานเป้ครับ กดมิกกี้คิงครับ ตัวผู้เล่นครับไม่ค่อยจะ บอกอะไรได้ครับ เพราะว่ามันก็ทันเราทุกตัวครับ แม้จะเป็นตัวขาวก็ช่างครับ แต่ว่ามันระดับ เป็นระดับยากระดับ Legendary ไปแล้วนะครับ เอาละครับเนย์มาร์หลุดมาครับ จังหวะนี้ ไปเข้าไป โอ้โหออกไปไกลเลยครับ ตัดมาได้ครับ รูเบนดิอาส เนย์มาร์จ่ายให้เมสซี่ เมสซี่วิ่งแซงขึ้นมาเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยครับผมนำไปแล้วครับ1-0ครับ เอาละครับจังหวะนี้ลูกเก่งของเขาเลยครับจ่ายตัดแล้วก็เมสซี่วิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับ จบครึ่งแรกครับนำด้วยสกอร์1-0ครับ นี่ครับ ครึ่งหลังครับเขี่ยมาครับ มิเลเตาเนย์มาร์ ในทุ่ม เอ็มบัปเป้จ่ายให้เนย์มาร์เนย์มาร์ คานเซโลเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้กระชาก เลี้ยงเข้าไป ได้หรือไม่ 2-0 เรียบร้อยครับ เอาละครับทางสดใสแล้วครับตอนนี้ขึ้นนำเป็น2-0แล้วนะครับ ก็จะทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับซัดเข้าไปครับ กระชากยาวครับแล้วก็หลุด แล้วก็เลี้ยงตัดเข้าไปยิงครับ จังหวะนี้ครับเสียบสกัดบอลครับ โดนใบเหลืองเข้าไป เปลี่ยนครับตัวผู้เล่น5ตัว จะได้ไม่ ต้องใช้ energy มากเกินไปนะครับ เดอะบอย มิลิเตา เดอบอย ฮาลัน ถึงโรนัลโด โรนัลโดเลี้ยงเข้าไป เปิดไหม เปิดครับ ซาร่า โอ้ย ลูกมันกระชิดตัวไปหน่อยครับ ก็เลยยิงไม่ค่อยถนัดครับ โรนัลโดได้บอล ซาร่า ซาร่าครับ เลี้ยงเข้าไปครับ ยิง เฉียดเสาออกไปแล้วครับ เดอบอย โรนัลโด ฮาลัน กระชากยาว กระชากยาว เลี้ยงเข้าไป เปิดไม่เปิด เปิดเข้ามา ไม่ถึงครับ วินิซิอุสยิง ติดเซฟผู้รักษาประตูนะครับ จังหวะนี้ฮาลัน โรนัลโด โรนัลโดเลี้ยงเข้ามา ยิง เรียบร้อยครับ 3-0 ครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ตอกฝาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ นี่ครับ ฮาแลนด์ครับ จ่ายเข้ามา เราโรนัลโดครับวิ่งตัดเข้ามา ยิงเข้าไปครับ จบเกมครับ 3-0 ครับ ใน EP นี้ ก็เข้ารอบไปรอบรองชนะเลิศนะครับ ส่วนจะไปเจอกับอะไรนั้นก็ต่อใน EP หน้านะครับผม Man of the Match ครับ คริสเตียโน โรนัลโดครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ